ลองเปลือกส้มพ่นไฟ
อุปกรณ์นะครับก็คือมีนี่ครับเทียนไข
ครับ
ไฟแช็กแล้วก็เปลือกส้มอย่างนี้ครับ
ครับ
เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ
ครับ
แพทจุดไฟก่อนเลย
แล้วไงครับ
และแพทเนี่ยจะทำให้ไฟเนี่ยลุกพรึบขึ้นมาเลยครับ
ฮะ
เปลือกส้ม จริงๆเชื่อไหม
จริงเหรอ
นี่นะดูนะครับพี่โยเย่
อยากนะ ตื่นเต้นมากเลยพี่ขอนับก่อนได้ไหม
ได้เลยได้เลยให้นับ
1 2 3โอ้ ปรบมือ
Amazing ว้าว
ทำได้ไหม
ได้เลยพี่
โอ้โหพอบีบเปลือกส้มก็เกิดไฟพรึบพรึบพรึบแบบนี้ได้น่าอัศจรรย์ใจจริงๆ
โอ้ยนี่เปลือกส้มนี่มันทำให้ติดไฟได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราคงใช้พวกเปลือกส้มโอเปลือกมะนาวอะไรก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ได้ครับผมแต่ว่าพี่โยเย่เนี่ยต้องกินส้มโอเนี่ยแล้วก็เอาเปลือกมาให้ทานพี่โยเย่ทำได้ไหมครับ
โอ้ย ชิวๆสบายเรื่องกินนี่ถนัดอยู่แล้ว
และอีกอย่างนึงเนี่ยถ้าพี่โยเย่อยากลองเปลือกมะนาวเนี่ยพี่โยเย่ต้องกินมะนาวเข้าไปเลยแล้วก็เอาเปลือกมาให้แล้วจะได้ไหมครับ
โอ้โหได้
พี่โยเย่ได้อยู่แล้วเนาะ
แม่เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวให้กินมะนาวสดๆเนี่ยนะ โอ้โหขอเว้นไว้ก่อนได้ไหมเอาน้ำบีบใส่ขวดเอาไว้ก็ได้เดี๋ยวไปใช้วันหลัง
โอ้ยได้เหรอครับมันไม่สดนะ
เดี๋ยวพี่เอามาให้
<laughs> ได้ครับ
และพี่โยกเยกก็ไปหาเปลือกผลไม้มาทำการทดลองเพิ่มนะครับมีทั้งเปลือกส้มโอและเปลือกมะนาวเอาละครับเราไปทำการทดลองกันต่อเลยดีกว่า
นี่ครับอุปกรณ์มาแล้วนี่เปลือกส้มโอแล้วก็
นี่ สวยเลย
เปลือกมะนาวเห็นไหมครับ
โอ้คดีเลยนะครับเนี่ย
มาแล้ว เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยเราลองจากส้มโอก่อนนะครับเนี่ย หนึ่งสองสาม
นี่
โอ้โหได้เหมือนกันเลย
เป็นไง อีกที
ลองด้วยกัน
1 2 3
นี่เก่งมากเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวเปลือกมะนาวนี่ล่ะเปลือกมะนาว
ไหน
เปลือกมะนาวนะครับ1 2 3นี่โอ้โห
โอ้ยสุดยอด
น้ำไหลเต็มมือไปหมด
ลองบ้าง
แม่น้องแพทริกแทนที่จะเสกไฟกลับเสกน้ำมะนาวซะอย่างนั้นเปลือกมะนาวก็เสกไฟได้แต่อาจจะน้อยกว่าส้มและส้มโอเพราะเปลือกบางและมีขนาดเล็กกว่าว่าแต่ทำไมกันนะทั้งเปลือกส้มส้มโอและมะนาวจึงสามารถเสกไฟให้ลุกพลึบขึ้นมาได้แบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าในเปลือกส้มเปลือกมะนาวและเปลือกส้มโอมีน้ำมันเมื่อบีบเปลือกจะทำให้น้ำจากเปลือกซึ่งมีน้ำมันพ่นถูกเปลวไฟจะเกิดไฟพรึบขึ้นเพราะน้ำมันจากเปลือกทำให้เกิดการเผาไหม้ได้ดีจึงเกิดเปลวไฟพรึบขึ้นมานั่นเอง
สรุปได้ว่านะครับเปลือกส้มแล้วก็เปลือกส้มโอเนี่ยมันสามารถทำให้ไฟลุกพลึบได้มากกว่าเปลือกมะนาว
ใช่แล้ว